สักขีพยานรัก เปิดสี่ดาราคนดังในวงการบันเทิง พาลูกร่วมเป็นสักขีพยานรักงานแต่งตัวเอง นอกจากจะมีสินสอดก็คงเป็นลูกๆนี่แหละที่ร่วมเป็นสักขีพยานรัก จะมีใครกันบ้างนั้นเราไปรับชมกันได้เลยจ้า คนที่สี่แป้งออนจิรา เปิดกันที่อีกหนึ่งดาราสาวที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ชื่นมื่น ซึ่งที่ผ่านมาก็ยังไม่ได้มีโอกาสจัดงานเลี้ยงฉลองแต่งงาน ล่าสุดได้ควงสามีนักธุรกิจชาวสิงคโปร์ไลโอเนล ฉลองวิวาห์และควงคู่จัดปาร์ตี้สุดโรแมนติกริมทะเล พร้อมด้วยพยานรักนั่นก็คือน้องเลอา ลูกสาวตัวน้อยที่เป็นโซ่คล้องท้องใจ ที่เพิ่งฉลองวันเกิดครบรอบหนึ่งขวบไปไม่นานมานี้ ต้องบอกเลยว่าเต็มไปด้วยความสุขสามคนพ่อแม่ลูก พร้อมกับปาร์ตี้อย่างสนุกสนานท่ามกลางญาติสนิทและเพื่อนพ้องทั้งในและนอกวงการบันเทิงที่มาร่วมแสดงความยินดีอย่างชื่นมื่นริมชายหาดทะเลภูเก็ต คนที่สามโอ๊ตวรวุฒิสำหรับนักแสดงหนุ่มแม้ว่าปัจจุบันจะปิดฉากรักต่างวัย ยี่สิบเอ็ด ปีไปแล้ว ถึงแม้ว่าจะเลิกลากัน แต่ก็ยังอยู่บ้านเดียวกัน แต่อยู่คนละห้อง และก็ยังทำหน้าที่พ่อแม่ให้กับลูกๆ แต่ถ้าหากย้อนกลับไปในช่วงแต่งงานจัดพิธีไทยแบบเล็กๆ พร้อมกับพาลูกชายคนโต น้องโอลาฟร่วมพิธีแต่งงาน อย่างไรก็ตามโอ๊ตวรวุฒิก็ได้สร้างครอบครัวกับจีน่าที่มีอายุห่างกันถึง ยี่สิบเอ็ด ปี โดยทั้งคู่แต่งงานกันในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มีลูกด้วยกันสองคน คือน้องโอลาฟและน้องโอเลิฟ ที่ผ่านมาครอบครัวนี้แทบไม่เห็นภาพความขัดแย้งนอกจากภาพครอบครัวที่น่ารักออกมาให้เห็นกันตลอด คนที่สองเปิ้ลนาคอน ต่อกันที่ดาราตลกชื่อดังที่จัดงานแต่งสานความฝันหลังครองรักมานานกว่า สิบสอง ปีกับจูนกัสมา พร้อมกับจูงมือพี่ชายพี่สาวคนโต พร้อมกับน้องออกัสและน้องออก้าสมัยเด็กๆ รวมเป็นสักขีพยานรักในวันแต่งงาน แถมปัจจุบันบ้านนี้ก็มีลูกๆถึงสี่คน คนที่หนึ่งนุกสุธิดา ปิดท้ายกันที่นักร้องและนักแสดงสาวหลังจากที่มีรักใหม่กับสามีชาวต่างชาติ และก็ได้ตัดสินใจแต่งงานที่ประเทศมาเลเซียตามศาสนาอิสลาม กับแฟนหนุ่มรุ่นน้องมฮัมหมัดฮากิมบิน อาซาฮา พร้อมกันด้วยลูกๆทั้งสองคนที่เป็นสักขีพยานรักทั้งน้องปิปโป้และน้องปาแปงลูกชายของสาวนุก แถมยังทำหน้าที่ถือแหวนเข้ามาในพิธีให้กับคุณแม่ที่อบอวลไปด้วยความรักและความอบอุ่น ปัจจุบันตอนนี้ก็กลายเป็นคุณแม่ลูกสามไปแล้วละจ้า